สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถ HYUNDAI นะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งทั้ง สอง รุ่นแล้วก็ สอง คันเลยนะคะ สีดำทั้งคู่ การันตีไมล์ตรงทุกคัน รถโอนได้ปกตินะคะ เล่มไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายต้องที่ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถ HYUNDAI นะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งทั้ง สอง รุ่นแล้วก็ สอง คันเลยนะคะ สีดำทั้งคู่ เดี๋ยวรายละเอียดแล้วเรามาดูกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Elite นะคะ กระจังหน้าเพชร อีกคันหนึ่งแล้วก็อีกรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Elite เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเรียกอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าโฟกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทั้งสองคันเลย ตัวแรกนะคะที่เราจะแนะนำเอาตัวนี้ก่อนเลย ตัวรายละเอียดตัวหน้าเพชรนะคะกระจังหน้าเพชร ตัวนี้รถจะปี ยี่สิบ นะคะ ตัวรายละเอียดตัวรถกระจังหน้านะคะ จะมีการ change แล้วตัวนี้นะคะ change เป็นกระจังหน้าเพชร แล้วก็ข้อมูลตัวนี้ Elite เนี่ยจะไม่ใช่ประตูไฟฟ้าที่ติดมาจากศูนย์นะคะ กล้องหน้าก็จะไม่มี และข้อมูลตัวนี้ก็คือประตูไม่ไฟฟ้า แต่ตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ก็คือจะเป็นเครื่อง เอ สอง สองจุดห้า ดีเซลทั้งคู่นะคะ ต่างกันแค่โฉมแค่นั้นนี้ ตอนนี้นะคะราคารายละเอียดนะคะ ตอนนี้ตัวนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน รถปี ยี่สิบ นะคะ ไมล์น้อยด้วยคันนี้ไมล์ไม่เยอะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกัน ข้อมูลตัวรถนะคะ รุ่น Elite นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นหน้าเพชรแล้วก็ไฟนะคะ ไฟ ไฟก็จะเป็นไฟเลี้ยวข้างนะคะ ภายในนะคะ ภายในก็จะเป็นสีครีมนะคะ เดี๋ยวไมล์ไม่เยอะด้วยคันนี้นะคะ อ่า ประตูก็จะเป็นเมนวล เดี๋ยวเรามาดูกันเลขไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์น้อยด้วยคันนี้ เลขไมล์แค่สามหมื่นเองนะคะ สามหมื่นสามเองคันนี้ ตัวรายละเอียดเจ้าของตัวเครื่องเสียง จริงๆตัวนี้จะไม่ได้มีจอจอกลางที่ติดมานะคะ จอหลังคา อันนี้เจ้าของเขาติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะ ตัวรถนะคะ รุ่น Elite ภายในสีครีม แล้วตัวนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง ภายในสะอาดนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลย ไมล์น้อยด้วย หลังคาไม่มีเด็กเล็ก เดินทางไกลดี แล้วก็ประตูตัวนี้ถ้าใครจะไปติดตั้งเพิ่มได้ก็ติดตั้งเพิ่มจากร้านข้างนอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกัน ตัวรถสีดำสวยงามมากคันนี้ ไมล์นิดเดียวนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องตัวรถนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเนียนๆเลยนะคะ ฟันความร้อนเดิมๆอยู่หมดนะคะ ครบหมดเลยนะคะ ตัวรถ รถไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ตัวนี้ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัวลูกแก้วนะคะ ตัวนี้ ตัวลูกแก้วสองข้างเลย ท่านใดที่สนใจรถ สิบเอ็ด ที่นั่งรุ่นปีใหม่ๆ ปี ยี่สิบ เป็นกระจังหน้าเพชรตัวนี้แนะนำให้อีกคันเลยนะคะ ราคาจะโปรโมชั่นลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะ ดอกเบี้ยไม่ถึง ไม่ถึง สาม บาทนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า แค่นั้นเองนะคะ และอีกคันหนึ่งเนี่ยแนะนำเพิ่มเติมเป็น Elite เหมือนกัน แต่จะเป็นหน้าโฟล์กตัวนี้จะเป็นปี สิบแปด นะคะ ตัวเครื่องยนต์ตัวเดียวกันต่างที่กระจังดูได้เลยนะคะ แต่ภายในทุกอย่างเหมือนกันหมด ตัวรถตอนนี้ราคาเราเปิดไว้ไม่ถึงล้านนะคะ ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ต่างกันที่หน้าแค่นั้นเองนะคะ ตัวหน้ากระจังหน้า ราคาไม่ถึงล้าน แต่ว่ารถเป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง ตัวรถสีดำ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ ไฟลูกแก้วแล้ว แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ ประตูนะคะ ประตูจริงๆตัวรถมันจะเป็นประตูแมนนวลนะคะ ภายในสะอาด สิบเอ็ด ที่นั่ง จอกลางติดตั้งมาเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะตัวรถไม่มีช้ำ ไม่มีรอยใช้งานหนักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์ไม่เยอะด้วยคันนี้ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กัน อันนี้จอจอ Android เขาก็ติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูเลขไมล์ก่อน โอ้ยไมล์แค่เจ็ดหมื่นนิดเดียวเอง รถปีสิบแปดนะคะ ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านอันนี้เจ้าของเขาก็ติดตั้งมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเนียนๆสวยๆ รถ สิบเอ็ด ที่นั่งรถตู้ใช้งานนะคะ จริงๆภายในต่างกันไม่เยอะนะคะ ตัวรถ ต่างที่แค่โฉม อ่ะห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสวยๆเนียนๆเลย อ่ะอันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ฝาฝาเราก็ไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เครื่องจะขึ้นเลยว่าเป็นเครื่อง เอ สอง นะคะ ตัวนี้ ฝากระโปรงเดิมๆเนียนๆเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องการจัดไฟแนนซ์เหมือนกัน ตัวรถปี สิบแปด นะคะ ราคาไม่ถึงล้าน แนะนำให้ใช้เหมือนกัน ทั้งสองคันนี้จะเป็นป้ายฟ้านะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้า แล้วก็ภาษีนะคะ ต่อปีไม่ถึง สองพัน นะคะ ทั้งสองคันเลยนะคะ เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่ง จดได้ปกติเลย เป็นเครื่องดีเซล สองจุดห้า ทั้งคู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวรถ HYUNDAI ดี Elite นะคะ สนใจ HYUNDAI Elite ทั้งสองคัน ทั้งโฉมใหม่แล้วก็ เอ่อโฉม โฉมใหม่กระจังเพชร หรือตัวนี้จะเป็นหน้าโฟกแนะนำให้นะคะ สนใจติดต่อนิดเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง การันตีไม่ตรงทุกคัน รถโอนได้ปกตินะคะ เล่มไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายต้องที่ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้น ขอบคุณค่ะ